สวัสดีครับคุณดินครับ
สวัสดีครับ
ธุรกิจที่มานำเสนอ Shark วันนี้คือ
อ่ายกระดับเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นนะครับสู่ระดับสากลครับก็คือขายหมากครับ
มันคืออะไรครับ หมากหมากพลู
ใช่ครับผม
หมากพลูที่เรากินกัน
ถูกต้องครับ
ยกระดับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ถูกต้องครับผม
อ้าวสู้ๆครับคุณดินครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ Shark ทุกท่านครับ ผมชื่อนายซอลาฮุดดินมาฮิเละครับชื่อเล่นชื่อดีนครับ แน่นอนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยมองว่าไม่มีมูลค่ามีมูลค่าน้อยบ้างแหละหรือบางคนบอกว่าโอ้โหกว่าจะได้มูลค่าเนี่ยแบบ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับแต่ผมคนหนึ่งที่ไม่เคยมองข้ามเลยครับนั่นก็คือหมากสยามนั่นเองครับ แน่นอนครับหมากสยามครับต้องบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะฮะเนื่องจากว่าผมไม่เคยมองข้ามเลยฮะตลอดสามปีที่ผ่านมานะฮะเขาให้รายได้ของผมมาสิบสองล้านบาทด้วยกันครับเฉพาะต้นปีที่ผ่านมานะฮะจนถึงวันนี้ผมได้สี่ล้านบาทด้วยกันครับและแน่นอนครับหมากสยามนะครับทุกๆเช้านะครับจะมีชาวบ้านนะครับตื่นขึ้นมากว่าหนึ่งร้อยครอบครัวแปรสภาพจากกลมๆแบบนี้ ตัดมาเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบทรงยาวด้วยรวมถึงนะครับแบบเสี้ยวพระจันทร์นะครับ และสินค้าของเรานะฮะขายไปที่ซาอุดิอาระเบียเป็นหลักครับแล้วก็แน่นอนนะครับตอนนี้กำลังมียอดสั่งซื้อจากอินเดียไต้หวันแล้วก็มีอีกหลายประเทศด้วยกันฮะและวันนี้ผมมาพร้อมกับข้อเสนอนะครับสามล้านบาทพร้อมกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วตลาดทำไมถึงที่บอกคุณส่งให้ที่ไหนฮะซาอุ
ณตอนนี้ที่ผมใส่ขายอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ แล้วก็กำลังจะ
ที่นั่นเขานิยมเหรอแล้วเออตลาดมองลูกค้าเป็นยังไงส่งออกเยอะกว่าหรือในประเทศหรือยังไง
ตอนนี้เยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็ถ้าพูดถึงนะครับตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่ประเทศอินเดียครับ
แล้วทำไมเขาปลูกเองไม่ได้เหรอคะที่อินเดียกับซาอุอ่ะ
ที่นู่นจริงๆแล้วที่ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่ร้อนมากๆไม่เหมาะกับประเทศเกษตรกรรม
แล้วอินเดียเขามีเองไหม
ประเทศอินเดียปลูกเองได้แต่ความต้องการการบริโภคของประเทศของเขาเยอะมากๆจนต้องเอาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศของเขาครับ
เราก็เลยได้ออเดอร์จากตรงนั้นปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ครับผม ปีหนึ่งของผมแล้วฮะ
ค่ะ
ของผมปีหนึ่งขายได้อยู่ที่สิบสองตู้ครับ
คือเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินตอนนี้สิบสองล้านบาทครับ
ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้ว
ได้สิบสองล้านบาท
ขอไปฮะปีที่แล้วฮะอยู่ที่สี่ล้านบาทครับ
สี่ล้านบาทกำไรเท่าไหร่คะ
กำไรอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เงินเหลือไหมคะบริษัทตอนนี้
เงินเหลือฮะคือตอนนี้ผมเอากำไรที่ผมได้มาลงทุนขยายบ้างตามที่เราสามารถครับซื้อเครื่องจักรบ้างนะครับแล้วก็ซื้อที่มันเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องทำงานบ้างนะครับ
แล้วถ้าคุณได้เงินลงทุนไปคุณคิดว่ายอดขายจากปีละสี่ล้านจะได้เป็นเท่าไหร่อะครับ
จากปีปีละสี่ล้านใช่ไหมครับ
จะได้เป็นเท่าไหร่หลังจากได้ลงทุน
ปีที่แล้วสี่ล้านตอนนี้ล่าสุดเลยครับเขาต้องการเดือนละสี่ล้านเลยฮะรายได้จะมีเดือนละสี่ล้านครับแต่ผมไม่สามารถที่จะผลิตได้เยอะขนาดนั้นครับ
อืม แล้วได้เงินลงทุนนี่จะทำได้เดือนละสี่ล้านเลยไหมครับ
ใช่ครับมากกว่าสี่ล้าน
ก็จะได้ปีนี้สี่สิบล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
ได้สี่สิบล้านก็จะกำไรเท่าไหร่สิบห้าล้านอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เอาไปเอาเอาเงินไปทำอะไรไม่ได้ทำเครื่องจักรใช่ไหมครับเอาไปซื้อของ
เอาซื้อเครื่องจักรครับผม
แล้วคนไอ้ร้อยคนชีวิตที่คุณบอกอยากจะช่วยทำยังไงฮะ
เขาต้องไปเอาจากต้นไม้แล้วก็ต้องมาผ่าต้องมาตั้งตากแดดนะครับยังไงเราก็ต้องพึ่งคนอยู่ดีต้องใช้ชาวบ้านอยู่ดีครับต้องใช้หนึ่งร้อยกว่าครอบครัวและเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันครับ
มีคนส่งออกแบบคุณเยอะไหม
น้อยมากครับในประเทศไทยส่วนมากเขาจะขายให้กับพ่อค้าคนกลางแล้วเขาไปขายอีกทีหนึ่ง
ถูกแต่พ่อค้าคนกลางมีเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่ามีการผลิตขายส่งออกเยอะแยะอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ
ในประเทศไทยมีน้อยมากครับ
น้อยมาก
ใช่ครับน้อยมากครับ
ทำไมคนถึงมองข้ามและไม่เห็นความสำคัญของหมากฮะในเมื่อมันทำกำไรให้คุณได้มากขนาดนี้
น้อยมากครับที่รู้ว่าสามารถขายได้ครับน้อยมากๆจริงๆเลยครับผม
แล้วคุณมาออกรายการนี่ก็รู้กันทั้งประเทศ
ขายกันใหญ่เลยนะเออเก็บขายกันใหญ่
เต็มเลยเนี่ย
ก็สามารถมาขายให้ผมได้ครับเพราะผมต้องการปริมาณเยอะมากๆ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้ว่ามันเป็นธุรกิจนะ
อันนี้เป็นคำตอบที่ผมเจอมาเยอะมากเลย
โอ้แล้วส่งออกได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วมีความต้องการแบบต่อเนื่องด้วยนะ
ครับผม
คิดว่าเขาเลิกเคี้ยวหมากกันไปแล้วด้วยจริงๆอ่ะโอ้
มีใคร offer ไหมครับ
อืมผมผม ผมขอ ผมว่าผมไม่สามารถช่วยคุณได้เลยนะครับงั้นผมขอผ่านก่อนแล้วกันนะ
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
มีใคร offer ไหมครับ
อืมผมผม ผมขอ ผมว่าผมไม่สามารถช่วยคุณได้เลยนะครับงั้นผมขอผ่านก่อนแล้วกันนะ
พูดเก่งจังเลย ชื่นชมนะเตรียมอุปกรณ์มาก็ดีดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยแปลว่าเป็นคนคิดก่อนที่จะทำ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ดูการ present การทำ image เนี่ย ดี ถึงได้คำว่า trust จากต่างประเทศคือความว่าน่าเชื่อถือแต่สำหรับตัวดิฉันเนี่ย ไม่ได้มี passion เลยอะแล้วไม่มีความเข้าใจเลยทางด้านนี้ใช่ไหมคะแล้วลูกค้าคุณหรือว่า เขาเรียกว่าวงจรธุรกิจของคุณเนี่ยเราไม่มีความรู้เลยเพราะฉะนั้นขออนุญาตผ่านก่อนนะคะวันนี้ค่ะค่ะ
เท่าที่ฟังมาก็ยังไม่อินเท่าไหร่ <laughs> ก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการความอธิบายเพิ่มเติมนะฮะผมก็ขอผ่านก่อนแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ผมผ่านเหมือนกันครับไม่รู้จะช่วยยังไงครับแล้วก็ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไปหาไฟแนนซ์จากทางธนาคารน่าจะเหมาะกับธุรกิจคุณมากกว่าครับ
ขอบคุณมากครับ
ออนไลน์เนี่ยเธอ
จริงๆธุรกิจน่าจะดีแหละแต่ผมว่ามันจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องหาคนลงทุนทำให้คุณจะยุ่งยากเพราะว่าการที่มีคนเข้าไปลงทุนต้องมี การทำสัญญาร่วมลงทุนทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้การเคลื่อนไหวของคุณเนี่ยที่ตอนนี้ผมดูแล้วที่คุณสำเร็จเนี่ยเพราะว่าคุณเดินได้เร็วตัดสินใจเร็วซื้อเร็ว ขายเอง นะพอมีคนเข้าไปถือหุ้นด้วยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ นะครับกับกับอันนี้ผมเลยคิดว่า ขอผ่านนะวันนี้
ขอบคุณมากครับ
โชคดีนะคะ
มากนะครับโชคดีครับผม
เคี้ยวแล้วมันฟันดำ
ก็นั่นน่ะสิมันแดงๆไง
ก็ใส่ใส่ในที่อินเดียอะไรเยอะมันมี
แดง
คนเขา
มันมีตั้งแต่ขายราคาข้างถนน
เคี้ยวกันนะ
ฮะ
จนถึงเป็นพันที่ทำในโรงแรมอะ
โอ้
เหรอ
ดาราอินเดียพามาเมืองไทยอ่ะก็ยังแบบว่าหล่อๆนะพอเวลาแยกเคี้ยวทิ้งอุ้ยตกใจเลย
แต่บ้านเราสมัยก่อน
จริงเหรอ
แบบยังเคี้ยวหมากอยู่เลยตายแล้วเธอหมดเสน่ห์หมดเลยฉัน
เออเหรอ
จริงเหรอโอ้
แต่แต่บ้าน
แต่
แบบ
เราสมัย
ว่ามันทุกคนเลยนี่ถ้างั้น
ถ้าเราดูหนังดูหนังบ้านเราสมัยโบราณก็เคี้ยวหมากกันหมด
ก็ยังเคี้ยวอยู่